สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆ ก็พบกับ Keera นะคะ กับน้องศิลานะคะ วันนี้นะคะ Keera ก็อยากจะมาสัมภาษณ์น้องศิลานะคร่าวๆ พอดีว่าก่อนหน้านี้คลิปแรกสุดที่เราทำนะคะ ก็จำได้มาตอนที่เราถ่ายกันอยู่ที่จงโหลเนาะที่ซีอาน
อ๋อใช่ครับ
อ่าที่ที่ศิลาเล่าให้พี่ฟังว่าเอ่อ เด็กจีนนะคะแบบว่าชื่นชอบวัฒนธรรมไทยอะไรบ้างนะคะ แต่ทีเนี้ยพอดีว่ามันมีจุดหนึ่งที่พี่มาเอ่อ Keera มานั่งนึกย้อนนะคะ ก็คือเอ่อศิลาเนี่ยเขาเป็นเด็กจีนที่มาเรียนภาษาไทยที่เมืองไทยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเทียบแล้วอะที่เราก็เราเองก็เคยคุยกันว่าเอ่อจริงๆแล้วภาษาไทยอะ ไม่ได้ใช้กันในวงกว้างอะคือคือถ้าคนที่เรียนภาษาไทยมามันจะต้องเรียนเอ่อ มันจะต้องใช้ส่วนใหญ่ก็คือใช้แค่ที่ประเทศไทยหรือ
อืม
หรืออะอย่างในในในตัวศิลาที่แบบว่าพูดจีนได้แล้วก็พูดไทยได้เนี่ย ก็ตัวเลือกอาจจะเป็นการทำงานที่เมืองจีนอาจจะเป็นสถานกงสุลหรือทำการค้าอ่ะใช่ใช่หรือว่าอาจจะเป็นการคนที่อยากทำการค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้พี่
ใช่สถานทูตอะไรเอกอัครราชทูตอะไรอย่างนี้ ใช่บริษัทต่าง
อืมทีนี้พี่อยากถามแรงบันดาลใจของศิลานิดนึงในการที่เลือกเรียนภาษาไทยทำไมในในตั้งแต่แบบครั้งแรกเลยอะทำไมถึงถึงอยากที่จะเรียนภาษาไทย
ๆอืม ก็ เอ่อไม่ได้คิดอนาคตครับตอนนั้น
คือไม่ได้คิดถึงอะไรไม่ได้วางแผนอะไรในอนาคต
ใช่ ไม่ได้วางแผนอะไรเลยก็
อ่าอ่าอ่า
เรียนแบบตามใจใช่ไหมใช่เรียนแบบตามใจก็อยากเรียนก็เรียนไปเลยศึกษาไปเลยใช่ก็แบบนี้ครับ
อืม มันจะคือพี่ว่าแป๊บนึงนะอยากเรียนก็เรียนไปเลยมันจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นการตัดสินใจที่ชงต้องแบบหุนหันพลันแล่นขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีแบบว่าจุดนิดนึงที่แบบว่าเราเราจุดที่
อ๋อ ก็ อืมอืม ก็
ส่องประกายที่ทำให้อยู่ดีๆเราเลือกที่จะมาเรียนภาษาเนี้ย
เคยอืม อ๋อก็เคยได้สังเกตว่า
อืม
ที่ไทยอ่ะ โดยทั่วไปพวกคนจะพูดว่า Amazing Thailand ใช่ไหมครับจะ
อืม
อืมแบบเอ่อโฆษณาน่ะเอ่อการท่องเที่ยวเยอะ
อืม
แล้วก็ก็เลยในทีวีใน media จะได้เห็นแบบไทย
อืม
มากกว่าเยอะกว่าใช่ก็เลยสนใจว่า
อ่าอ่า
มีอะไรน่าสนใจบ้างที่ไทยทำไมถึงดังขนาดนี้
อืม อืม
ใช่ก็เลยอยากเข้าใจบ้างก็มาเรียน
แค่เพราะว่าเราดู Amazing Thailand จากจากพวกวิดีโอที่โปรโมทจากสื่อต่างๆใช่ไหมจากพวกมีเดียจากสื่อต่างๆ
ใช่ ใช่ ก็รู้ดีอยู่ว่าเอ่อประเทศไทยอ่ะดังในด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมใช่
อืม อืมอืม การท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอคือคือเพราะว่าเราอ่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าในจุดแรกที่เราทำให้เราสนใจอยากมาเรียนภาษาไทยอ่ะเป็นเพราะการท่องเที่ยว
ไม่ใช่เพราะประเทศดัง
อืมเพราะประเทศดังจริงเหรอฟัง่แล้วดีใจเลยนะอุ้ยขอโทษค่ะโดนไมค์
ใช
เพราะประเทศดังเลยเหรอเนี่ย
ดังเพราะอยู่ภาคใต้แล้วก็อยู่ใกล้ไทยด้วยบางทีก็มีเพื่อนเป็นชนชาติไทยด้วยก็จะ
อืม ศิลาบ้านอยู่ที่ไหนคะที่บอกว่าอยู่ทางใต้
อยู่ทางใต้ยูนนานครับอยู่ใกล้ๆสิบสองปันนาเองครับ
อ๋อ่แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยไม่ได้เคยพูดภาษาไทยเป็นถูกไหม
ใช ไม่เป็นเลยครับ
อืม
อืม
แต่เพราะว่าอ๋อก็คือพอมันอยู่ทางตอนใต้ของจีนเราก็เลยได้ อ่ารับชมได้ซึมซับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทั้งสื่อทั้งอะไรที่แบบว่าทั้งทั้งชนชาติไตนะคะคนเป็นเป็นชนกลุ่มน้อยถือถือถือว่าเป็นชนเผ่าหนึ่งของห้าสิบหกเผ่าพันธุ์ของชาติจีนนะคะ
ใช่ครับ
อ่าก็เลยทำให้แบบว่าสนใจใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอ่ะ
ใช่ครับ
เอ่อ เดี๋ยวก่อนที่จะกลับมาตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่ขอจุดประกายตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะเรื่องชนชาติไตเดี๋ยวเราจะกลับมานะคะเรื่องเรื่องชนชาติไตแต่ทีเนี้ยเอ่อแล้วศิลาคิดว่าเรียนไปแล้วอ่ะศิลาวางแผนไหมว่าเออเรียนเรียนไปแล้วภาษาไทยที่ศิลาเรียนเนี่ยศิลาจะเอาไปใช้ทำอะไรอยากจะทำการค้าเหรอหรือว่าหรือว่าศิลาอยากจะมาเป็นแบบมัคคุเทศก์อะไรอย่างเงี้ยอยากจะคือเรียนเรียนแล้วตั้งใจจะมาทำอะไรอ่ะอืม
อ๋อ ตอนเริ่มเริ่มต้นก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากเข้ากระทรวงต่างประเทศอยากไป เอ่อทำค้าขายอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลยก็เรียนไปเรียนไปก็รู้สึกว่าสนใจ
อืม อืม อืม
เอ่อในด้านอักษรใช่ก็เลยอืมอยากเอ่อเขียนเขียนบางสิ่งบางอย่าง
หมายถึงอยากเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่อยากเขียนหนังสือก็เลยสนใจด้านนี้อยาก
อืม
ทำแบบงานวิจัยอะไรอย่างนี้น่าสนใจครับใช่ครับ
งานวิชาการอ๋อก็คือ ศิลาคิดว่าถ้าในอนาคตแบบมีความเข้าใจภาษาไทยลึกซึ้ง
ใช่
มากขึ้นเนาะแล้วก็ก็คือใช่ไหม
อืมถ้ามีโอกาส อือหือ
ก็เลยอยากจะมาที่อยากที่จะเขียนตำราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเขียนให้คนจีนได้เข้าใจภาษาไทยเอ้ยได้เข้าใจมุมมองของประเทศไทยในหลายๆในหลายๆด้านอย่างเงี้ยเหรออืม
อืมอืมอืมใช่ ใช่ครับ
เออน่าสนใจมากเลย แล้วแต่ว่าไม่ได้ คือคือ คือมันมันก็จะมีคนหลายคนนะคะที่อาจจะคือด้วยความที่ตอนนี้เราก็ฟรีวีซ่ากันทั้งทั้งสองฝ่ายแล้วเนาะ
อืมใช่
ทั้ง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 คนจีนมาไทยแล้วก็ทั้งคนไทยไปจีน
อืม
ซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสในการที่แม้แต่คนไทยนะคะที่ที่สามารถพูดภาษาจีนได้ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสในการทำการค้า
อืม
มากมายนะคะหรือว่าในมุมของคนจีนซึ่งพูดภาษาไทยได้ก็ตาม
อืม
ซึ่งศิลาไม่ได้คิดไปในในศิลาไม่ได้แผนอนาคตของศิลาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของการค้าเลย
<chuckles> ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ครับ
เหรอ <laughs> อืมอืมมันเป็นเพราะว่าความสนใจล้วนๆเลย
ใช่ความสนใจเพราะมีความสนใจก็พยายามเรียนไปอย่างเดียวเลย
อืม อื
ใช่
ม แล้วเท่าที่ผ่านมาเนี่ยศิลาคิดว่าในแง่มุมของประเทศไทยที่ศิลาชอบ อ่าในมุมไหนที่ศิลารู้สึกว่าสนุกมากที่สุด แล้วก็อยากจะต่อยอด อืม
มุมไหนเหรอ
อืม
ประเทศไทยมีวัฒนมีวัฒนธรรมแบบหลากหลายมากมายเลยอ่ะก็น่าสนใจมากใช่ใช่เป็นจุดที่อืมไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยมีมีแต่ว่าไม่มีเยอะมากแบบงานศึกษา
อืม จากในแง่มุมของคนจีนใช่ไหม
ยังขาดแคลนใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็เลยสนใจในด้านนี้อยากทำต่อครับ
อืม เออ รู้สึกดีใจเลยอะ <laughs> ที่รู้จักน้อง <laughs> ต่อไปต่อไปอาจจะได้เห็นนะคะหนังสือที่ศิลาเขียนแต่ว่าคิดว่า อ่าก็คือตอนเนี้ยไอ้หลักสูตรที่ศิลาเรียนอยู่อ่ะมันก็ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เพราะว่าตอนนี้ศิลาอยู่ปีสามนะคะ
ใช่ครับ
ในคณะอะไรนะที่ศิลาเรียนไม่ไม่ไม่ใช่ของจุฬานะในชื่อเอ่อที่แปลเป็นภาษาไทยอ่ะชื่อคณะที่เมืองจีนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าเอ่อ
อืม
เออฟรี
จวนเย่อะที่แปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรมันเป็น
สาขาวิชาเอกภาษาไทยไง
ภาษาศาสตร์อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่าก็คือเดี๋ยวพอเรียนจบอันนี้นะคะแล้วก็
อืม
ศิลา plan ว่ายังไงในอนาคต
อืม น่าจะมาเรียนปริญญาโทต่อไทย เพราะว่าถ้าอยากเรียนวัฒนธรรมเรียนอะไรอยากเขียนงานวิงานวิจัยอย่างลึกซึ้งอ่ะต้องเรียนต่อเลยใช่ปริญญาตรีน่าจะไม่พอใช่
อื ม อืม อืมอืม อืมอืมเพราะว่า คือตอนเนี้ยก็เข้าใจได้ประมาณหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าอยากจะเข้าใจให้มันลึกซึ้งถ่องแท้
อืมใช่
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าศิลาจะอยากจะเขียนเป็นงานภาษาเนี่ยเอ่อมันอาจจะได้ต้องต้องเรียนแบบลึกซึ้งกว่านี้เพราะอันนี้แอบ
ต้องเรียนต่อใช่ใช่
แอบเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องเอ่อหลักจุฬาลงกรณ์ ที่คณะอักษรศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์เนี่ย เท่าที่ Keera ได้สัมผัสจากการคุยกับน้องนะคะแล้วก็ในชีวิตประจำวันที่ได้ที่ได้เห็นน้องเนี่ยเอ่อการเรียนภาษาไทยที่สอนให้คนต่างชาติเนี่ยสอนได้แบบว่าลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ เอ่อทั้งอะไรนะ
มาตรฐานเหมือนคนไทยเลย
ไม่ <laughs> มาตรฐานสูงกว่าคนไทยค่ะเพราะว่าคือบางคำอ่ะคืออาจจะเคยเรียนผ่านๆมาหนึ่งหรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำคือมันต้องเป็นคนที่แบบว่าเรียนภาษาอย่างแบบว่าลึกซึ้งจริงๆอ่ะถึงจะต้องเรียนขนาดนี้อ่ะคือแบบคือบาง อย่างที่เราไปวันก่อนเราไปร้านซื้อของนะคะแล้วก็เขาก็ถามว่าเอ้ย Keera ได้สอนภาษาไทยอะไรให้น้องบ้าง แล้ว Keera ก็เลยตอบแบบบอกว่าเออบางทีน้องก็ยังต้องสอน Keera นะเพราะว่าแบบหลายอย่างลืมไปแล้วอ่ะเพิ่งแบบมันเป็นของเก่ามันเป็นภาษาเก่าด้วยไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออนะ เออมันก็มันก็มันก็ดีอืมแล้วทีนี้อ่ะขอย้อนกลับมาเรื่องเรื่องอันอาจจะเป็นเกร็ดอันนี้ขอแทรกเป็นเกร็ดความรู้แล้วกัน เอ่อไม่ใช่แทรกเองแต่ว่าพอดีเห็นว่ามันน่าสนใจนะคะอย่างที่นะเอออย่างที่ศิลาพูดว่า เอ่อชนชาติไตใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ที่ซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งในในชนชาติทั้ง ห้าสิบหก ชาติพันธุ์ของจีนเนี่ย
ใช่ครับ
เอ่อชนชนชาติไตเนี่ยที่ที่สิบสองปันนาเนี่ย กับ คนไทยในประเทศไทยเนี่ยมีความแตกแตกต่างกันยังไงบ้างอะ
อืมภาษาผมฟังมาแล้วอ่ะอืมภาษาของชาวไทยสิบสองปันนาจะเหมือนเหมือนกับอืมภาษาล้านนาภาษาภาคภาคเหนือภาค
อืม
ภาคเหนือทางเหนืออย่างนั้นใช่ใช่ใช่
ทางเหนือของไทยใช่ไหม อ่า
ก็เคยได้เห็นสำเนียงแบบเอ่ออยู่ดีกินหวานเนอะอยู่ดีกินหวานก็อยู่ดีกินหวาน
อ๋อ
ใช่เหมือนเหมือนทางเหนือเลยแล้วก็อะไรสหายตังหลายอย่างนี้ก็
อืมอืมอืม แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็สหายทางไหนไง อ๋อใช่
อ๋อสหายทั้งหลายใช่ไหมอ่า
ใช่ก็มีบางคำที่เหมือนกันเลยแบบปลาไก่อะไรอย่างนี้มีบะคำบางคำที่เหมือนเหมือนกันแล้วก็
ปลาไก่ใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วก็มีสำเนียงที่เหมือนกันใช่คล้ายกันคล้ายกันใช่
แล้วทาง แล้วทางนั้นเขาพูดเจ้าไหมเหมือนเหมือนชาวเหนือใช่ไหมชาวเหนือเขาจะแบบลงท้ายว่าเจ้าอะไรอย่างเขาทางนั้นเขาพูดไหมอ่ะ
จ้า อืมน่าจะก็พูดอยู่
ได้ยินไหมอะได้ยิน
น่าจะเคยได้ยิน
นิดนึงใช่ไหม
ใช่นิดหนึ่ง
ก็อาจจะยังไม่ได้คุ้นชินนะเพราะว่าน้องได้ฟังคร่าวๆแต่ว่าตอนนี้เราเรียนภาษาไทยแบบภาษาไทยกลางถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไทยกลาง
อืมอืมอืมแล้วก็สนุกไหม
สนุกสนุกดี
ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่เอ่อน่าสนใจอยู่ดีใช่ไหม
ใช่แม้ว่าภาษาไทยยากมากแต่ก็น่าสนใจอยู่ดีจริงๆอืม
อืมอืมอืมแล้วศิลาเคยบอกพี่ว่าศิลามีเพื่อนที่เป็นคนจีน แล้วก็ชอบดาราไทยเช่นพีพีบิวกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อใช่
แล้วเขาไม่ได้เรียนภาษาไทยด้วยนะแล้วก็ยังแบบว่า
ใช่เยอะ
ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมบินมาดูคอนเสิร์ตที่เมืองไทยด้วยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ผมก็เลยเป็นช่วงนั้นผมก็เลยเป็นนักแปลเลย
อ๋อแปลช่วยแปลให้เพื่อน
ใช่เป็นล่าม
เออมันก็มันก็มันก็น่ารักนะคะก็คือมันมีทั้งคนที่เอ่อเรียนภาษาไทยเพราะว่าอยากจะทำค้าขายอยากจะทำงานที่เป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของระหว่างสองประเทศนะคะหรือว่าอย่างในมุมของน้องศิลาที่อยากจะเรียนภาษาเพื่อที่จะ เอ่อได้ผลิตงานวิชาการเนาะ
ใช่ใช่
อ่าผลิตหนังสือให้แบบว่า คนจีนรับทราบนะคะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีทั้งคนจีนนะคะ ที่สนใจเมืองไทยแต่อันนี้เขาไม่ได้เรียนภาษา ก็คือมันมาจากซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> อย่างหนึ่งเนาะของดาราไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
น่าสนใจอะแล้วก็คิดว่ามันจะช่วยในด้านแบบ สร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ดีมากขึ้นเนาะ
ใช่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 
แล้วศิลารู้สึกว่าตอนเนี้ย เท่าที่เห็นเนี่ยหลังจากที่ช่วงนี้มันเปิดฟรีวีซ่ามาแล้วใช่ไหมคนจีนก็มาประเทศไทยมากขึ้นถูกไหมอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วศิลารู้สึกว่าเขา เอ่อพูดว่ายังไงอะ ศิลารู้สึกรู้สึกยังไงบ้างกับกับที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย
อืมอันนี้ จะมีผลประโยชน์มากมาย
อืมอืม
อย่างแน่นอนเลย
อืม
ใช่เพราะไม่ว่าทางค้าขายเศรษฐกิจจะ
อืม
ช่วยทั้งสองประเทศเลยใช่
อืมแล้วคนรอบๆตัวของศิลาเนี่ย เขาก็มาได้มาเมืองไทยกันมากขึ้นด้วยใช่ไหมคนมีคนรู้จักใช่ไหมที่มา
ใช่อยาก อยากมาเลยเพราะผมถ่ายโฆษณาที่
อืม
WeChat Moment อะไรอย่างนี้ถ่ายรูปลงไปแล้วก็มีเพื่อนมาทำด้วยว่าที่นี่ที่ไหนเช่นเอ่อคราวที่แล้วผมไปเชียงดาวใช่ไปนั่งรถสองแถวขึ้นดอยอะไรอย่างนี้
<laughs> ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ก็ถ่ายคลิปลงไปเพื่อนๆก็สนใจมาก
เออ
พูดว่า ว้าที่นี่ที่ไหนอยากไปด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
ก็คือเรียกว่าอ่ะ ก็คือน้องคนแบบคนจีนแบบน้องศิลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นทูตน้อยแล้วกันในการสร้างเสริมความสัมพันธ์นะให้แบบว่า <laughs> ทั้งสองประเทศเอาจริงๆแม้แต่ตัว
ก็นิดหน่อย
Keera เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทูต <laughs> เป็นขี้ทูตหรือเปล่าเป็นทูตนิดเป็นเป็นทูตเป็นทูตนิดนึงนะคะในการในการสร้างเสริมเนาะแล้วก็ที่คือก็จริงๆ
นักทูตนักทูตสองท่าน
Keera เองก็มีโอกาสที่ได้แนะนำเมืองไทยนะคะให้กับเพื่อนๆชาวจีนได้รู้จักแล้วเขาก็แล้วช่วงหลังมาเนี่ยตั้งแต่ เห็นกระแสเลยค่ะว่าตั้งแต่เปิดฟรีวีซ่ามาเนี่ยแล้วก็การที่อย่างอย่างพอเขาได้รู้จักเรารู้จักคนไทยเขาก็จริงๆแล้วคนไทยอ่ะพี่ถามหน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวก่อนนี้ก่อนคือพอเขาได้มาเห็นอย่างเงี้ยเห็นคนไทยเขาก็เลยรู้สึกว่าแล้วแล้วพอมันฟรีวีซ่าด้วยแล้วก็เรามีโอกาส พอเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับเราอ่ะเขาก็จะได้เห็นใช่ไหมว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงบางทีแบบเอ่อการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ไอของติดตัวของเราเล็กน้อยๆที่มันของไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็มีความชื่นชอบอ่ะพี่ถามศิลาในมุมนี้นิดนึง
ใช่ใช่
คือในในในลุคเนี่ยแม้แต่ Keera เองก็ด้วยความมีเชื้อสายจีนนะคะมันก็มันก็แบบมันก็ดูคล้ายคนจีนแหละแต่จริงๆแล้วนิสัยก็จะไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหมนิสัยคนไทยกับคนจีน
อืม ใช่ใช่แตกต่างกัน
เอ่อ ศิลามองว่าคนไทยอ่ะนิสัยเป็นยังไงบ้างอ่ะอืม
เออพูดพูดจากใจนะ
อืม
<laughs> ก็ในมุมมองของผมก็ที่ไทยอ่ะโดยทั่วไปคนจะสบายแบบสบายสบายอยู่ชิลๆอย่างนี้ใช่
อืมอืม
ไม่ชอบแบบไม่ชอบชีวิตแบบเครียดมากใช่เข้มงวดมากแต่ที่จีนไม่ใช่ที่จีนพวกเราจะสู้ต้องสู้สู้อันนี้สู้อันนั้นแข่งอันนี้แข่งอันนั้น
อืม สู้กับใคร <laughs> สู้กับตัวเอง
สู้ก็ไม่ทราบเลย
สู้กับคนอื่น
<laughs> ก็ก็ไม่ทราบสู้อย่างเดียวเออแข่งแข่งขันอย่างเดียวเลยก็ต้องอดทนต้องพยายามทั้งหมดเลย
อืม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  อืม อืม
พอมาถึงไทยก็รู้สึกว่าคนไทยส่วนใหญ่อะจะมีนิสัยแบบชอบชีวิตแบบสบาย ช้าๆชิลๆอย่างนี้
อืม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 
ก็รู้สึกชื่นชอบใช่
อืมคนไทยก็คือยังใจดียังใจดีกับน้องศิลาเหมือนเดิมไหม
ดีดีอยู่เสมอไง
ใช่ไหมคือมาใหม่ๆอ่ะศิลาเคยบอกพี่ว่าคนไทยใจดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังยังรู้สึกว่าคนไทยใจดีอยู่ไหมยังเหมือนเดิมไหม
ดีดีดี
<laughs> ค่ะก็เอ่อบางทีก็ก็ก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าแบบแบบแม้แต่ในส่วนในมุมของ Keera เองที่อยู่เมืองจีนอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนๆก็ก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเออทำไมเธอแบบว่าดูแบบว่าอ่อนโยน <laughs> นี่ไม่รู้ว่าอ่อนโยนหรือเปล่านะคะอ่าทำไมถึงแบบว่าดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเธอดูแบบใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นเรียกว่าอ่ะคนไทยยิ้มง่ายอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
ยิ้มสยาม
ใช่ไหมมันยิ้มง่ายจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
เออเพราะว่าอันเนี้ย Keera ยังได้ไปคุยกับเพื่อนเลยนะคะว่าเอออย่างยกตัวอย่างเลยเวลาที่เข้าไปนั่งที่ออฟฟิศปริญญาเอกค่ะเพราะว่า Keera เรียนปริญญาเอกอยู่เนาะแล้วมันก็จะมีโต๊ะแบบเรียงเรียงเรียงกันนะคะแล้วก็คือบางทีเวลาคน <laughs> เพื่อนคนจีนทั่วไปเวลาเขามานั่งอ่ะเขาก็เดินมาถึงแล้วก็นั่งเลยอ่ะเขาก็นั่งทำงานไปเลยอ่ะแต่เราก็นั่งข้างเขาอ่ะนึกออกไหมบางทีเขาก็แบบไม่ได้หันมาทักเราด้วย <laughs> ซึ่งเขาไม่ผิดแต่เราก็จะรู้สึกว่าคือเราเราอยู่ๆไปเราก็จะเริ่มเคยชินแต่แต่เราก็ไปสร้างความเคยชินกับเพื่อนที่แบบว่ากับเพื่อนบางคนที่แบบเข้ามาปุ๊บเราก็จะต้องแบบฮ่าไฮอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะต้องแบบว่าทักทายเออเพราะว่า
อ่า
คือคือถ้าเป็นสำหรับคนจีนอ่ะเขาเดินหน้ามาหน้าตึงมา <laughs> หน้าตึงแต่จริงๆก็ไม่ได้โกรธไม่ได้มีอะไรเลยนะคะก็คือมันเป็นปกติของเขาก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าอ่ะทุกคนมีอะไรก็ทำไปแต่คนแต่มาแต่ถ้าเป็นคนไทยอ่ะสมมติสมมติเข้ามาในที่ทำงานใช่ไหมเข้ามาในห้องก็ได้แต่ตีว่าศิลาเป็นเพื่อนร่วมห้องสมมติในห้องเรียนศิลาสมมติอยู่ดีๆเพื่อนมาถึงนั่งปุ๊บไม่ยิ้มไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนไทยก็จะแบบฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า
แล้ว ใช่ใช่ใช่ อืม เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่เพื่อนที่จุฬาหลายคนอ่ะก็เจอหน้าก็เฮ้ยแบบแบบสนใจมากอ่ะแบบรู้สึกอบอุ่นใจอะไรอย่างนี้ใช่จริง
<laughs> ใช่ไหมมีอะไรผิดผิดปกติไหมอืม อืมอืม อืม ใช่ใช่เราจะต้องทักไงเออเออเออคือถ้าเจอหน้า จีนเจอหน้าแล้วทำเฉยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะโกรธอะไรฉันหรือเปล่าฉันทำอะไรผิดไหม
ๆเออเกิดอะไรขึ้น
<laughs> นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะพอพอเล่าจุดเนี้ยให้เพื่อนคนจีนฟังเขาก็ยังขำเลยอ่ะเอออันเนี้ยนะคะเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นจุดนิดนึงนะคะที่แบบว่าเอามานำเสนอให้ฟังนะคะว่ามันก็มีความแตกต่างในด้านวัฒนธรรมนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรดีอะไรไม่ผิดมันมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดมันก็แค่เป็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมเฉยๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะก็ก่อนก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ Keera ก็อยากจะแสดงความเห็นนิดนึงส่วนตัวนะคะก็คือคือคือได้รู้สึกว่าการที่มาทำช่องเนี้ยแล้วก็ในคอนเทนต์ที่ Keera ทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรการเรียนนะคะที่น้องๆเด็กไทยจะไปเรียนที่เมืองจีนในสาขาต่างๆหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยววัฒนธรรมทั้งของมุมจีนแล้วก็มุมไทยเนี่ยแล้วก็อย่างในแง่มุมที่ของเด็กจีนนะคะแล้วก็คนจีนทำอะไรบ้างคิดแง่คิดยังไงเกี่ยวกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเอ่อในในส่วนตัว Keera เนี่ยก็คือตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าดีดีใจที่ เอ่อได้ทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะแล้วก็อยากให้ทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าคือมันในในหลายๆแง่มุมเนี่ยมันก็มีในเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอันไหนที่ดีกว่าหรือว่าด้อยกว่า
ค่ะ
นะคะมันเป็นแค่ความแตกต่างเท่านั้นเองเอ่อที่เรารู้สึกว่าการที่มาทำคอนเทนต์แบบนี้ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพื่อเพื่อที่เราจะได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อๆกันนะคะ
ใช่
ค่ะมันก็คือมันก็จะการที่เราแบบว่าเข้าใจกันมากขึ้นเราก็มีเพื่อนมากขึ้นเนาะแล้วก็มันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสนุกด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะ Keera กับน้องศิลานะคะก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะก็
ครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
สวัสดี
ที่ติดตามรับชมนะคะก็ถ้าหากว่าคนไหนนะคะเพื่อนๆคนไหนมี ต้องการที่จะรับชมเนื้อหาในแง่มุมไหนเพิ่มเติมนะคะก็แจ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยว Keera ก็จะ นำเสนอคลิปให้ฟังใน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 โอกาสหน้านะคะในในในโอกาสต่อๆไปนะคะ ค่ะก็ศิลาก่อนจบไปศิลามีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆสักนิดไหม
เอ่อ ก็ขอให้เพื่อนๆมา
ติดตามเหรอ
ติดตามเลยติดตามเลยพี่ Keera โอเคครับ
<laughs> ติดตามรับชมมานะคะช่อง Keerakira กันเยอะๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ ครับ
subscribe นะคะแล้วก็ฝากแชร์นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าสาระมีสาระมีประโยชน์นะคะก็ นะคะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ได้เลยนะคะ
โอเค
ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีค่ะ